ริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับผลิตภัณฑ์ Shark Hair Wax นะคะ เรากำลังคุยกันถึงผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะคะด้วย Wax เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ขายที่จอยมาร์ทด้วยนะคะ วันนี้เอาใจโดยเฉพาะคุณหนุ่มๆเลยนะคะ ที่อยากจะเสริมบุคลิกภาพของคุณค่ะ กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง เราจะเริ่มจากสูตรไหนก่อนดีคะ
ครับเอ่อเป็นสูตรสีดำดีกว่า
สีดำนี่เลยนะคะ สูตรสีดำมีความพิเศษแตกต่างยังไง แล้วก็ใช้กับคนที่เส้นผมเป็นยังไงบ้าง
นะครับสูตรสีดำนะครับชื่อสูตรว่าสูตร Shadow นะครับก็ เป็นลักษณะ hard matte
อืม
นะครับก็จะมี สองตัวคำว่า hard และ matte นะครับ
ค่ะ
hard ก็คือความแข็งนะครับสีดำเนี่ยจะมีความแข็งค่อนข้างมากนะครับรวมถึง
อืม
matte ก็คือจะมีความด้านนะครับบางคนเนี่ยอาจจะอยากจัดแต่งทรงผม แต่ไม่อยากให้รู้สึกว่าแต่งทรงผมตั้งใจแต่งจนเกินไปนะครับการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แว็กซ์ที่เป็นลักษณะด้านๆเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าดูเป็นธรรมชาติมากมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
คือจับไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันก็ชอบมากเลยนะสูตรสีดำ คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะให้มันอยู่มากๆอ่ะคือ hard นี่คือแบบมันคงจะแข็งมากอยู่ตัวในทรงนั้นเลยนะสมมุติอยากจะให้ชี้อยากให้ปัดหรืออยากจะให้ตั้ง
อืม ใช่ ครับ อืม
หรือจะให้ดันไปข้างหลังเนี่ย คือมันจะอยู่ตัว แต่ที่สำคัญคือพอมันด้านแล้วเนี่ยมันไม่มัน
ใช่ครับ
พอมันก็จะดูไม่รู้ มันจะดูเหมือนทรงผมเราปกติ แต่เอ๊ะทำไมมันถึงแบบดันไปข้างหลังได้
ครับใช่ครับ
แบบนี้ลักษณะแบบนี้
ครับใช่ครับก็บางครั้งเนี่ยวัยรุ่นอาจจะเอ่อเหมือนไม่ตั้งใจนะครับบางคนอาจจะแต่งผมให้เหมือนว่าเพิ่งตื่นเพิ่งออกจากบ้านนะครับแต่ว่านั่นแหละคือเขาตั้งใจ
ค่ะ อืม คือยุ่งยุ่งนิดนึง แบบบางคนบอกชอบสไตล์เกาหลี ปัดปัดหน่อยนึงแต่ดูแห้งๆดูเหมือนไม่ได้แต่ง
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วตั้งใจ
ใช่ เนี่ยเป็นเทรนด์
ให้ขยำขยำอะไรแบบนี้อ๋อ
ครับ ใช่
นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ปกติเขาใช้เยอะน้อยขนาดไหนในการจัดแต่งทรงผมเนี่ยค่ะใช้แว็กซ์
ครับ การใช้เนี่ยไม่เยอะครับก็ป้ายป้ายเนื้อแว็กซ์ออกมานะครับประมาณ เหรียญบาทนะครับหรือเหรียญห้าบาทอันนี้แล้วแต่แล้วแต่จำนวนเส้นผมนะครับแล้วแต่ความแข็งมากแข็งน้อยด้วยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะขยำใส่ใส่นิ้วมือนะครับปลายมือ
อืม ค่ะ ขยำเหมือนแตะไปแตะไปปลายนิ้วมือเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็การจัดแต่งเนี่ยก็ควรจะเน้นที่รากผมนะครับก็คืออาจจะเน้นที่โคนผมนะครับว่า พอเราเซตนะครับเน้นที่โคนผมเสร็จแล้วอาจจะมีการบิดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีการคงตัว
อื
นะครับคือจับเป็นช่อๆนะครับ
ม ค่ะไม่น่าล่ะเห็นช่างบางคนนะเขาแบบไปที่ร้านนี่เขาจะเหมือนกับขยำขยำไปที่หนังศีรษะของเรา
ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็ใช้แบบนี้ได้ใช้แค่ปลายมือก็คือใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆค่ะ
ใช่ครับ ก็จะใช้ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าแว็กซ์เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าใช้ไม่ต้องเยอะนะครับทำสามารถทำได้เองนะครับแล้วก็สามารถจัดแต่งทรงผมเพิ่มได้ในระหว่างวันอาจจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนทรงระหว่างวัน
อืม ค่ะเหมาะกับคุณผู้ชายที่มีผมลักษณะผมสั้นผมยาวผมลักษณะไหนคะ
นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมเนี่ยประมาณสั้นถึงสั้นถึง ปานกลางนะครับคือไม่ยาวมากแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป
ค่ะ ก็น่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยนะส่วนใหญ่ก็คือผมขนาดกลางๆเนี่ยแหละไม่ใช่สั้นติดหนังหัวแล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้ชายผมยาวนะคะก็สามารถใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ กลางๆใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็แล้วแต่ทีนี้การใช้แว็กซ์การเซ็ตเนี่ยนะคะมันสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายดายขนาดไหนค่ะ
ครับก็ทำได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าอย่าง วัยรุ่นนะครับเทรนด์อย่างที่บอกนะครับเทรนด์สมัยนี้เนี่ยสามารถบางครั้งเนี่ยตื่นมานะครับก็จับๆนะครับแล้วก็ออกจากบ้านนะครับก็ดูว่ามี volume นะครับดูว่ามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
คือทำง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะสำหรับสูตรของ
นะครับ
Shadow สีดำเนี่ยจริงๆแล้วปริมาณค่อนข้างเยอะถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยบอกใช้แค่นิดเดียวเหรียญบาทเหรียญห้านี่มันใช้ได้นานขนาดไหน
ครับ โอ้ใช้ได้นานมากนะครับยิ่ง
คือคุ้มค่ามาก
ยิ่งโดยเฉพาะผู้ชายนะครับก็ใช้ไม่เยอะนะครับแล้วก็แม้จะใช้ทุกวันนะครับแต่ว่าสามารถใช้ได้เป็นหลายเดือนนะครับบางบางคนอาจจะใช้ได้ถึงหกเดือนนะครับสามเดือนหกเดือน
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันบางคนบอกว่าใช้แว็กซ์แล้วก็กลัวเหนียวเหนอะหนะ
ครับ
ค่ะตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ความเหนียวนะครับจะไม่มากนะครับเนื่องจากว่าเรามีการปรับนะครับสูตรไม่ให้เหนียวจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับแล้วก็
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะอยู่ที่หนังศีรษะเราตลอดทั้งวันมันก็คงรู้สึกไม่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการปรับให้ให้เนื้อครีมนะครับเนื้อแว็กซ์เนี่ยมีความเหนียวลดลดลงนะครับสามารถใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะก็จัดแต่งทรงผมได้ทุกวัน
ใช่
บ่อยตามที่คุณต้องการและเห็นบอกว่าสามารถเปลี่ยนได้ด้วยในระหว่างวันคือเปลี่ยนทรงยังไงอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือแว็กซ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนเช้าเราตื่นมานะครับเราอาจจะเป็นทรงสไตล์เซอร์ๆนะครับผมฟูๆนะครับแต่ว่าระหว่างวันเราอาจจะอยากทำงานนะครับไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะ
อืม
ปรับนิดนึงนะครับจัดแต่งนิดนึงนะครับผมก็จะไปตามที่เราจัด
โดยที่ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้
ไม่ต้องใส่เพิ่มใช่ครับ ก็จะเป็นตามทรงที่เราจัดนะครับอาจจะอยากให้มันเนียบขึ้นนะครับแต่ว่าพอเราคุยงานคุยธุระเสร็จแล้วเราอาจจะอยากให้มันเซอร์ๆเหมือนเดิมนะครับก็ขยี้แล้วก็ขยำเหมือนเดิม
อ๋อ นี่เลยนะคะแล้วในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ
นะครับ
ค่ะต้องทำยังไงบ้าง
จริงแล้วการทำความสะอาดนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับแว็กซ์นะครับก็คือ สำหรับท่านที่รู้สึกว่า ทำความสะอาดไม่หมดจดนะครับเราอาจจะเลือกแชมพูนะครับที่เป็นมีส่วนผสมในเรื่องของ deep cleansing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับคือก่อนที่จะสระผมนะครับเราอาจจะใช้ครีมนวดนะครับหรือครีมหมักผมนะครับชโลมให้บริเวณที่เราใช้แว็กซ์ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเราใช้แชมพูนะครับแว็กซ์จะสามารถทำความสะอาดได้หมดจดมากยิ่งขึ้น
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะเราเอาไปใช้กันได้หรือว่าเลือกแว็กซ์ที่มีคุณภาพเนี่ยแหละค่ะก็สามารถที่จะดูแลจัดแต่งทรงผมได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายหมดจดด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะสำหรับสูตรพิเศษนี้ค่ะกับ
ครับ
Shark Hair Wax Shadow นะคะสูตรสีดำสำหรับผมที่ ตั้งใจจะตัดทรงผมให้แข็งนะคะแล้วก็เป็นเนื้อแบบ
ครับ ดัน
ด้านมากขึ้นไม่มันมากด้วยนะคะพูดมาขนาดนี้บางคนนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเวลาจัดแต่งทรงผมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะง่ายขนาดไหนหรือว่าวิธีการใช้งานจะเหมาะกับคนที่เป็นเส้นผมแบบไหนนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยมีนายแบบนะคะแล้วก็มี
ครับ ครับ
วี ที อาร์ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ที่รู้สึกว่าทำความสะอาดไม่หมดจดนะครับเราอาจจะเลือกแชมพูนะครับที่เป็นมีส่วนผสมในเรื่องของ deep cleansing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับคือก่อนที่จะสระผมนะครับเราอาจจะใช้ครีมนวดนะครับหรือครีมหมักผมนะครับชโลมให้บริเวณที่เราใช้แว็กซ์ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเราใช้แชมพูนะครับแว็กซ์จะสามารถทำความสะอาดได้หมดจดมากยิ่งขึ้น
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะเราเอาไปใช้กันได้หรือว่าเลือกแว็กซ์ที่มีคุณภาพเนี่ยแหละค่ะก็สามารถที่จะดูแลจัดแต่งทรงผมได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายหมดจดด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะสำหรับสูตรพิเศษนี้ค่ะกับ
ครับ
Shark Hair Wax Shadow นะคะสูตรสีดำสำหรับผมที่ ตั้งใจจะตัดทรงผมให้แข็งนะคะแล้วก็เป็นเนื้อแบบ
ครับ ดัน
ด้านมากขึ้นไม่มันมากด้วยนะคะพูดมาขนาดนี้บางคนนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเวลาจัดแต่งทรงผมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะง่ายขนาดไหนหรือว่าวิธีการใช้งานจะเหมาะกับคนที่เป็นเส้นผมแบบไหนนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยมีนายแบบนะคะแล้วก็มี
ครับ ครับ
วี ที อาร์ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะ ง่ายดายสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากนักนะคะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือแบบคุณสามารถดูดี มีบุคลิกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ง่ายมากเลย
ครับสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับทุกคนทำได้
นี่ ใครอยากที่จะแบบเซ็ตทรงผมแล้วดูหล่อขนาดนี้นะคะ ก็ต้องนี่แหละค่ะกับผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะ Shark Hair Wax ค่ะ ในส่วนของ Shadow สีดำนะคะ วันนี้แนะนำคุณผู้ชมได้รู้จักกันแน่นอนนะคะ ก็มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์ มีของมาแจกกันตลอดทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะแจกเป็นอะไรดีคะ
วันนี้นะครับก็สำหรับคนที่ติดตามเราทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับบางครั้งเนี่ย เราควรจะมีการดูแลบุคลิกภาพของเรานะครับให้ให้เหมาะสมนะครับในแต่ละวันนะครับบางวันอาจจะดูเรียบร้อยนะครับบางวันอาจจะดูเซอร์ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดแต่งทรงผมมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ Sharp Hair Wax นะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการจัดแต่งทรงผมนะครับแล้วก็ดูแลบุคลิกภาพตัวเอง
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในเครือ Joy and Coin Corporation ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ Joy Mart ทุกสาขาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ คุณทิติวัฒน์ไลสุวรรณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Shark Hair Wax นะคะ ในสูตรสีดำ Shadow นี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ห้า ท่านก็จะได้รับเสื้อยืดสวยๆ จาก Shark Hair Wax ไปนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรต้องรอติดตามค่ะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ